สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวมือสองนะคะ เป็นบ้านมือสองที่เพิ่งสร้างเสร็จได้แค่ปีเดียวเท่านั้นค่ะ พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ บ้านเดี่ยวมือสอง สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ อยู่บ้านหัวคำ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินคนละครึ่งนะคะ ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้วัดบ้านหัวคำ อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านหัวคำ อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลขามใหญ่ ตลาดขามใหญ่ อยู่ห่างจากถนนชยางกูล ห้า กิโลเมตรค่ะ มีความสงบเดินทางเข้าออกสะดวกนะคะ สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางเลยค่ะ เจ้าของต้องขายเพราะว่าต้องย้ายที่ทำงานนะคะ ไม่มีเวลาที่จะกลับมาดูแลค่ะ จึงจำเป็นต้องส่งต่อนะคะ ขายบ้านหลังนี้ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สนใจทักคุยโดยตรงนัดหมายเข้าชมตัวบ้าน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม คุยกับผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจ เค โนะ ได้ใส่ข้อมูลและช่องทางการติดต่อผู้ขายให้เรียบร้อย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ